สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็เบาๆก่อนวันนี้ตอนมืดแล้ว วันนี้เราจะมารีวิวของยันฮีนะคะ ซึ่งเราไปซื้อจากเซเว่น เป็นครีม อันแรกจะเป็นครีมของหนูของพี่นะคะ ก็จะเป็นผิวสว่างใส อันนี้ของแม่ เป็นฝ้าแบบจุดด่างดำ มันจะไม่เหมือนกันนะไปดู ก็อย่าลืมไปอุดหนุนนะคะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ อันแรกก็จะเป็นยันฮีแบบฝ้ายันฮียันฮีอย่าลืมไปอุดหนุนนะคะ ถ้าอยากซื้อก็ไปซื้อเซเว่นหรือไปทางนั่นนะคะ ก็จะมีบอกว่าทำยังไง อ่า นี่นะคะ เป็นหลอด อันที่สองนะ ก็คือยันฮีแบบกระจ่างใสของพี่ อันนี้มันทำให้ผิวสว่างอมชมพูนะคะ ไม่ไม่น่าจะแพงหรอกค่ะ ก็อย่าลืมไปซื้อนะคะ นี่สองกล่อง เดี๋ยวเราลองมาทากันเลยค่ะ พี่ว่าพี่จะเอาไปใช้พรุ่งนี้นะ แต่วันนี้ก็ไม่ทาเลยกันนะ ก็มาแนะนำให้ว่าของยันฮีดีมาก ใช้มาสองกระปุกแล้ว ไม่ใช่สองหลอดนะสิ สักสองสามหลอดที่แม่พี่ซื้อมานะคะ ก็เยอะเหมือนกัน สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ถ้าใครอยากให้รีวิวของยันฮีหรือว่าเครื่องสำอางใดๆก็บอกได้ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย